ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็จะมา อืม รีวิวทางด้านของเบ็ด สวรรค์นะครับ หรือว่า Heaven of the Deep นะครับ แล้วมันก็นี่นะครับก็จะเป็น status อะไรของมันนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปตกกันที่เกาะโบราณ นะครับ อืมโบราณอยู่ไหนอะ ผมจำไม่ได้ เออ น่าจะอยู่แถวนี้ น่าจะใช่แหละ แถวนี้ โอ้ แถวนี้น่าจะใช่ละมั้ง เกาะโบราณอะ อืม เราก็ไปเลย เอ้ยเผลอกระโดดอะ อืม ก็นั่งเรือไปต่อเลยที่เกาะโบราณนะครับ เออ อืม เกาะโบราณน่าจะอยู่แถวๆฝั่งนี้นะ อืม น่าจะอยู่ตรงนี้ น่าจะใช่ เห็นเหมือนหินหินดำๆอยู่เลย บริเวณตรงนั้นน่ะ น่าจะมีเกาะอยู่ นี่เป็นเกาะน้ำแข็งนี่นะไม่ใช่เกาะโบราณ เกาะโบราณต้องอยู่ใกล้ๆเกาะน้ำแข็งนี่นะ ลืมไปเลยอะ แล้วก็ใกล้ถึงเกาะโบราณแล้ว นะ เห็นไหมเห็นแท่งหินสีดำแล้ว เห็นหินเพิ่มเข้ามาเยอะๆ เพราะว่าเครื่องมันโหลดไม่ทัน เดี๋ยวเราก็หาเดินเลาะ เลาะไปหาจุด ขึ้นไปบนที่ตกปลานะ แล้วเราก็จะไปตกปลาเลย เพื่อรีวิวเบ็ดใหม่ ก็คือเบ็ด Heaven of the Deep เอ้ย ตรงนี้มันขึ้นไม่ได้ ต้องขึ้นตรงนี้ก่อนแล้วก็ขึ้นตรงนี้ต่อ ขึ้นตรงนี้ไม่น่าจะได้ ตรงนี้ก็ได้ ขึ้นได้ แต่ตรงนี้มันร่วงลงมาก็น่าจะไม่ได้ ต้องเดินมาตรงนี้ต่อ น่าจะใช่ น่าจะต้องกระโดดขึ้น เอ้ย กระโดดขึ้นตรงนี้ไม่ได้ กระโดดตรงนี้ดีกว่า แล้วเราก็ขึ้นมาตรงนี้ต่อ แล้วก็เดินไปต่อ จนกว่าจะเจอจุดไอ้นี่ จนกว่าจะเจอจุดตกปลา แล้วเราก็มาตกปลา เป้าหมายในคลิปนี้คือ หาปลามิติกก็แล้วกัน สักหนึ่งตัว แต่มันก็เป็นการรีวิวแล้วก็หาปลามิติกไปด้วยหนึ่งตัว น่าจะใช่ การรีวิวแล้วก็ หาปลา mythic หนึ่งตัว ตอนแรกผมมีเงินห้าล้านอะ แต่ไปทำเบ็ดนี้แล้วเงินเหลือแค่สองล้าน เป็นเบ็ดที่ทำยากมากเลย ผมก็อาจจะทำคลิปสอนด้วยแต่ก็ไม่น่าจะได้ทำ เพราะมันทำยากมาก ขนาดผมยังงงเป็นไก่ตาแตกเลยพอทำ เบ็ดอันเนี้ย เพราะว่าทางทำเบ็ดอะ มันซับซ้อนมาก อ่ะเรามาถึงจุดตกปลาจุดแรกแล้ว บนเกาะโบราณ แล้วก็ตกกันเลย เบ็ดเราก็จะมีบัฟอยู่ด้วย แต่ว่าผม สุ่ม หิน enchant หมดส่วนหิน enchant ที่เหลือ อยากจะเอาไปทำเป็นเบ็ด Lord of the Deep เฮ้ย ตกได้ปลา legend หรือเปล่านะ ลืมดูว่ามันคืออะไร นี่หลอดมันก็จะใหญ่เท่านี้เลย หลอดของเบ็ดเนี่ย มันก็จะใหญ่มาก หลอดมันใหญ่ เพราะว่ามันเป็นเบ็ดสวรรค์ ส่วนเบ็ด Lord of the Deep ก็เป็นเบ็ดนรก มันก็ตรงกันข้ามกันเลย นะ หลอดมันก็ใหญ่มาก ใหญ่จริงๆ เดี๋ยวเราตกตรงนี้อีกสักสามสี่ตัว หรืออาจจะห้าตัวเลย ก็ได้ เป้าหมายในคลิปนี้ของเราก็คือ อันนี้ หาปลา mythic หนึ่งตัว แต่ว่าก็เน้นไอ้นี่มากกว่า รีวิวเอ้ยน้ำหนักมันตั้งหนึ่งพันสี่เก้าสี่เลยอะ เออ เอ้ยตรงนี้ โทษทีพอดีว่าผมเล่นในคอมไม่เก่ง เพิ่งเล่นในคอม มาไม่นาน เออ อืม ผม ไอ้นี่ไม่เป็นที่เขาจะกดไอ้นี่ให้ กดเขย่าให้เราแทน หลอดมันใหญ่ประมาณครึ่งหลอดขาวโอ้ครึ่งหลอดดำอะหลอดขาวอะ ของเบ็ดเนี้ย <coughs> ก็ขอโทษด้วยกับเสียงไอของผมอะ เออแล้วก็ตกกันต่อเลย เขย่านานจัง เอ้ยได้ปลาแล้ว แต่เป็นปลาธรรมดา เออ ได้ปลาธรรมดาสิ อยากได้ปลามิติก ไม่อยากได้ปลาลีเจน เฮ้ย เราขึ้นสลิงตรงนี้ไปนะ ไปหาจุดตก แล้วก็ จะตกกันเป็นบริเวณ น้ำตกตรงนี้นะ มันต้องขึ้นมาเพราะมันมีน้ำตกหลายชั้นนะเป็นชั้นบนสุด ก็ตกลงมาเลย อืม กดเขย่าเนี่ยมันนานมากเลยนะเป็ด นี่อยากใส่ผมอยากใส่บัฟเฮตตี้ แต่ก็อยากใส่บัฟอื่นด้วย อืม ที่ผมอยากได้ที่สุดคือบัฟเฮฟตี้ เอ้ยปลาตัวนี้ น้ำหนักเท่าไหร่นะ เออ เดี๋ยว เปิดดูอีกรอบก็แล้วกัน เออ นี่ปลาอะไรนี่ เฮ้ยเบ็ดเกือบหลุดไปแล้วอ่ะ เบ็ดเกือบหลุด เฮ้ยปลาตัวเดิมเลยเฮ้ยคนละตัวหรือตัวเดิม แล้ววันนี้ผม ตอนกดไอ้นี่มันได้เท่าไหร่เนี่ย ดูน้ำหนักปลาดีกว่า ปลาโอ้ยน้ำหนักเยอะมากเลย น้ำหนักเยอะมากปลาตัวนี้ อืม ผมจำได้ว่ามีปลาตัวนึงติดบัฟของ เป็ดฮับอยู่นะเอ้ยลืมไปเลยขายไปหมดแล้ว อืม จบกันต่อดีกว่า ปลาตัวนี้จะได้ปลาอะไรนะ อืม อืมได้ปลาอะไรนะ ก็คงจะเป็นปลาระดับธรรมดาเหมือนเดิมนั่นแหละ เออ <coughs> ก็ขอโทษกับเสียงไอเหมือนเดิมทุกรอบเลยนะครับ อืมเมื่อไหร่จะได้ปลาเมื่อไหร่ปลาจะกินเบ็ดอะเมื่อไหร่ปลากินเบ็ดครับ ปลาตัวนี้ตัวใหญ่ๆสีเขียวนี่นา ติดหลายรอบแล้วด้วยสิ ลงไปดูข้างล่างดีกว่า อืม อื แล้วก็ใช้ร่มดีกว่าแต่ร่มอยู่ไหน ร่มอยู่ไหน กดตรงนี้ อืม หาร่มไม่เจอ กดความหายากก็แล้วกัน แล้วก็นั่นไงเครื่องร่อน <coughs> ก็ขอโทษกับเสียงไอเหมือนเดิมหลายรอบ เอ้ย กดเครื่องร่อนไม่ทัน จะลองเข้าไปดูในห้องนู้น ก็มาตกปลาดีกว่า ว่าเมื่อไรจะได้ตามเป้าหมาย <coughs> อืม เอ้ย เอ้ย ก็ต้องขอโทษด้วยที่เผลอปรับมุมกล้องแบบนี้ไว้นาน โอเค ตกเถอะ อืม จะได้ปลาอะไรนะ เฮ้ย มิติก แต่ไม่ติดลบเลย อืม อืม ตกปลาได้แล้ว ก็ขอบอกไว้ก่อนเลยว่าขอตกอีกตัวหนึ่งนะ เพื่อปิดคลิป ก็แป๊บหนึ่งเดี๋ยวค่อยบอกว่าขอตัวลานะครับ เพราะยังไม่ถึงเวลาจบคลิป ขอตกอีกตัวนึงก่อน นะครับท่านผู้ชม อ้า เบ็ดจะหลุด ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับท่านผู้ชม ใครที่ดูมาถึงตอนนี้ก็ขอบคุณมากเลย นะครับ บ๊ายบายจ้ะบ๊ายบาย